Hello, today I will talk about future continuous tense. Me ชลสิทธิ์สุจินต์รัตนเกษม
And I am ภูริเดช ชาญพิยานนท์
ครับวันนี้นะครับเราก็จะพูดถึง future continuous tense นะอาร์มซึ่ง
อืม
ถ้าพูดถึง future continuous tense เนี่ยเป็น tense ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้นึกถึงเนาะ
ถูก
เพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้เวลาพูดอังกฤษเนาะบางคนก็อาจจะแค่พูดเฉยๆ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึง tense หรือ grammar ของมันเนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแค่ present sim present con อะไรพวกนั้นเนาะก็จะไม่ค่อยนึกถึงตรงนี้
อืม ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ future continuous tense เนาะซึ่งถ้าพูดถึง future continuous tense เนี่ยเราก็จะนึกถึงการที่เราบรรยายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราเนี่ยได้กำหนดเวลามันไว้แล้วเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้อาร์มเนี่ยอธิบายของโครงสร้างของมันเนาะว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมีลักษณะยังไงเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาไปใช้ในการทำข้อสอบรวมไปถึงการใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเนาะ
ในส่วนของ structure หรือว่าโครงสร้างของประโยคเนาะในโครงสร้างของประโยคเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างก็คือประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ
อืม
และประโยคคำถาม โดยประโยคบอกเล่าเนี่ยจะประกอบด้วย subject will be และ verb ing โดยจะมีตัวอย่างของเราก็คือ She will be traveling to Italy next summer จะมี she เป็น subject ตามด้วย will ตามด้วย be และ verb ing ก็คือ traveling โดยจะมี to Italy next summer เป็นตัวขยายเนาะทำให้มันประโยคดูชัดเจนยิ่งขึ้น
อืมอย่างนี้นี่เอง
ต่อไปจะเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับประโยคบอกเล่า แค่เราเติม not ไปหลังคำว่า will ก็คือ subject บวกด้วย will not บวกด้วย be และบวกด้วย verb ing โดยตัวอย่างของเราก็คือ Sam will not be going to the cinema with Jack at 8 p.m. tomorrow โดยจะมี Sam เนี่ยเป็น subject ตามด้วย will not และตามด้วย be ตามด้วย verb ing ก็คือ going ส่วนประโยคด้านหลังคือส่วนที่มาขยายให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างที่ 3 ก็คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ยจะเอา will ย้ายมาด้านหน้า โดยจะมีประโยคว่า will ตามด้วย subject ตามด้วย be และตามด้วย verb ing โดยตัวอย่างก็คือ Will you be studying abroad this time next year? โดยจะมี will นำหน้ามาก่อน ตามด้วย subject ตามด้วย be และตามด้วย verb ing ประมาณนี้ครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการใช้งานของมันเนาะอาร์มว่าการใช้งานของมันเนี่ยมันใช้งานยังไง การใช้งานของมันนะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 รูปแบบเนาะรูปแบบแรกก็คือการกระทำเนาะที่เราจะ กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กำหนดในอนาคตอ่ะพูดแบบนี้บางคนอาจจะงงๆหรือไม่เข้าใจงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างของเราก็คือ At 10 a.m. tomorrow our daughter will be performing on stage ก็คือในประโยคนี้เนี่ยเขากล่าวว่าพรุ่งนี้ในเวลา 10 โมงเช้าลูกสาวของเราเนี่ยก็จะกำลังแสดงบนเวที มันเป็นการที่เราเนี่ยได้กำหนดช่วงเวลาไว้แล้วว่าในเวลากี่โมงจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนในประโยคนี้นะครับ ได้บอกไว้เลยว่าในช่วงเวลา 10 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ยลูกสาวของเราเนี่ยก็จะแสดงบนเวทีอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบที่1นะครับ ต่อไปรูปแบบที่ 2 คือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อมีเหตุการณ์อื่นเนี่ยแทรกเข้ามานะครับพูดแบบนี้ก็งงอีกเช่นเดิม ดังนั้นเราต้องไปดู example ของเราก็คือ My parents will be preparing for dinner when my brother plays football with his friend tomorrow ก็คือในประโยคนี้นะครับ เขาก็จะกล่าวว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยกำลังเตรียมอาหารเย็น เมื่อพี่ชายของฉันเล่นฟุตบอลกับเพื่อนพรุ่งนี้ ก็คือเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาคือ พี่ชายของเราเนี่ยเล่นฟุตบอลกับเพื่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามา อ่ะ ต่อไปน้องก็จะเป็นรูปแบบที่ 3 หรือรูปแบบสุดท้ายของเรา รูปแบบสุดท้ายเนี่ยเราก็คือจะกล่าวถึงการกระทำที่เกิดขึ้นตามตารางเวลา หรือพูดง่ายๆว่ามีการวางแผนวาง planner ไว้แล้ว ซึ่งเราก็มีตัวอย่างประโยคอีกเช่นเดิมก็คือ Tomorrow at 9 a.m. I will be meeting with the board ก็คือพูดง่ายๆว่าเราได้มีนัดไปแล้วว่าในเวลา 9 โมงเช้าของพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการประชุมกับคณะกรรมการนั่นเอง
ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ test นะ เราก็จะมีในส่วนของ test เนี่ยจะมาช่วยให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจในส่วนของ tense นี้มากขึ้น Lindor จุดจุดจุด next winter in the north แบงค์คิดว่าแบงค์จะตอบคำถามอันนี้ได้ไหมใช่เหรอ
ตอบได้แน่นอน
มาข้อแรก will spend ข้อ2 will be spending ข้อ3 be spent
ข้อนี้เนาะเป็นข้อที่พูดง่ายๆเลยว่า easy มาก
อืม
ข้อนี้เนี่ยน่าจะตอบข้อ B นั่นเองก็คือ will be spending
อ่า
ขออธิบายได้ไหมว่าทำไมถึงตอบอันนี้
เอาเลย
ที่ตอบอันนี้เนี่ยเพราะว่าตามหลักการหรือ structure ที่อาร์มให้มาเนี่ยคือ โครงสร้างของ tense นี้เนี่ยจะต้องประกอบด้วย will be แล้วก็ตามด้วย verb ing นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เนี่ยข้อที่ตรงกันก็คือข้อ B ก็คือ will be spending นั่นเอง
ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องและอธิบายได้ชัดเจนมากๆนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อที่2 In September next year all bus fare จุดจุดจุด ข้อ A will be increasing ข้อ B will be increased และข้อ C are increasing คิดว่าตอบข้อไหนครับแบงค์
ข้อนี้นะถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็น will be increasing
ข้อ A เนาะ
ข้อ A นั่นเอง เพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ยก็ตามที่อาร์มได้บอกไปแล้วข้างต้น แล้วก็ข้อนี้ก็เป็นโครงสร้างที่เป็น basic พื้นฐานเลย ก็คือต้องตามด้วย will be แล้วก็ตามด้วย verb ing ก็คือ increasing นั่นเอง
ใช่แล้วถูกต้องครับผม ต่อไปจะเป็นข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ย he จุดจุดจุด his homework when you arrive tonight ข้อ A will do ข้อ B does และข้อ C will be doing แบงค์คิดว่าตอบข้อไหนครับ
ข้อนี้ก็พูดได้เลยอะว่า easy เช่นเคย ก็น่าจะตอบข้อ C ก็คือ will be doing นั่นเอง เพราะว่าก็ตรงตามโครงสร้างของมันคือ ตามด้วย will be แล้วก็ตามด้วย verb ing นั่นเอง
อืม
ก็ถือว่า วันนี้เนี่ยก็ได้ความรู้เยอะมากเลยเนาะอาร์มสำหรับ tense นี้
จริง
อาร์มมีอะไรเพิ่มเติมสำหรับ tense นี้ไหมที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น
อ่า ก็จะมีตัวอย่างข้อ3เนาะจากที่เราได้อธิบายเรื่องของ tense ไปนะข้อ3จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันคือเหตุการณ์ที่มีอีกเหตุการณ์หนึ่งมาแทรกสังเกตได้จากคำว่า
อืม
when he will be doing his homework when you arrive tonight เป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยกำลังทำการบ้าน หลังจากนั้นก็คุณก็เข้ามา มันเป็นเหตุการณ์ที่มี อีกสิ่งหนึ่งเข้ามาแทรกตรงกับ usage ที่2ของเรา ประมาณนี้
อืมอันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มให้อีกหนึ่งอย่างเลยละกัน คือสำหรับตัวอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างไปหลาย ๆ ตัวอย่างเนาะแล้วก็จากข้อสอบเนี่ย ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือคำบอกเวลา
ใช่
เกือบทุกประโยคเลยจะมีคำบอกเวลาว่ามันจะเกิดในตอนไหนอะไรยังไง ซึ่งตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวที่ช่วยว่ามันคือ tense ที่อยู่ใน future continuous tense นี่เอง
ถูกต้อง
อืม งั้นสำหรับวันนี้ก็คิดว่าเราได้ความรู้กันมากพอแล้วเนาะอามงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ